สวัสดีครับพบกับ Free Fire MOBA แฮ FIFA Mobile เอ้ย FIFA Mobile เออ FIFA Mobile ถูกแล้วอ่ะวันนี้นะครับจากการวิเคราะห์แล้วกันนะครับในตลาดนั่นเองครับก็จะมาวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับในเรื่องของตลาดนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปตลาดนะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะครับที่อยากจะซื้อนะก็คือ LW นั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่ราคาตลาดนะครับที่ไปสำรวจมาเมื่อกี้นี้นะครับทำให้รู้สึกว่า อ่ะ รออีกสักหน่อยดีกว่าประมาณนี้ฮะสาเหตุที่บอกว่าทำไมถึงรอสักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับในตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ตลาดนี่ครับมันดินี่นะครับราคาก็ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนนี้ก็เริ่ม drop มาต่ำกว่า300แล้วนะครับแต่ว่าไม่เฉพาะมาดินี่เท่านั้นนะนักเตะคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น112คนอื่นนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวนิซุสเฮร์รี่เคนนะครับวาวาเด้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง มีราคาที่ร่วงหล่นกันมาอย่างน่าใจหายเลยนั่นเองนะครับ ก็จะมีบางตัวนะครับที่ยังพอแบบทรงๆตัวอยู่ที่400ล้านได้นะครับนั่นก็คือเควินเดอะบอยนะครับ เอ็มบัปเป้อะไรประมาณนี้ครับโรนัลโดนี่ก็เริ่ม drop ลงมาแล้วครับจาก400กว่าล้านเนาะตอนนี้ก็370กว่าล้านนั่นเองนะครับซึ่งดูเผินๆนะครับนั่นก็หมายความว่าราคานักเตะเนี่ยร่วงลงนะร่วงลงนะฮะร่วงลงเพื่อที่จะให้เราช้อนนั่นแหละนะครับคือแบบว่าใครที่มีเงินมันก็น่าช้อนใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีของที่จะถูกกว่านี้ได้อีกนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่รีบร้อนอะไรนะครับพี่ว่าใจเย็นก่อนนะพื้นราคามันกำลังร่วงแหละนะครับมันยังไม่มีแนวโน้มที่แบบจะหักหัวขึ้นนะครับมาดู111กันบ้างครับเนี่ย111ครับราคาเริ่มต่ำกว่า100ล้านนะครับนะส่วนใหญ่นะจะต่ำกว่า100ล้านแล้วนะครับนะ เนี่ยครับ เนี่ยบาเทนนะครับที่แบบว่า100กว่าล้านอะไรประมาณนี้ครับ drop มาที่90ล้านแล้วนะครับนะเปดี้เมยองอะไรประมาณนี้ครับเริ่ม drop ราคามาแล้วนะครับ111นะครับก็จะมีบางตัวนะครับที่ราคายังดีอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดนะครับกูตัวนะครับเดวี่นะครับสามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ ไม่ค่อยมีคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับ LB 111 นี่คือสูงณปัจจุบันแล้วนั่นเองครับ GK 111 ก็ถือว่าสูงนะครับสำหรับกูตัวแล้วก็ฟานไดนะครับนะแต่ก็ดูสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่ง Icon Prime ไม่รู้จะมีใครจะมาเบียดราคา3ตัวนี้ลงหรือเปล่านั่นเองครับมาดูครับ Icon Prime ล่าสุดครับมุลเลอร์ครับ 80 กว่าล้านนะครับ111นะครับเนี่ย มาดูนักเตะ110กันบ้างครับ110คงต้องบอกเลยนะว่าราคาก็คงจะแบบตันไปหลายตัวแล้วนะครับนะไม่รวมของเก่านะครับนี่ของใหม่มานะครับโฟฟาน่าครับมาติเนสเบเมอร์นะครับเฟเคียนะครับราคาก็อยู่มาที่ต่ำสุดแล้วนะครับ57ล้านประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ110นะครับบางตัวก็ราคายังดีอยู่นะครับโดยเฉพาะอองลีครับ LW เนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีแค่เอ็มบัปเป้112เวเนซุสนะครับแล้วก็อองรีนั่นแหละครับที่110นะครับซึ่ง overall ต่ำสุดนะครับแต่ว่าก็มีความน่าใช้อยู่เหมือนกันครับสำหรับอองรีราคาก็เลยไม่ค่อยตกลงมานั่นเองนะครับมาดูในส่วนของกาก้าบ้างสิ ตอนนี้ก็มี200กว่าคิวนะครับนะที่รอการระบายอยู่นะครับ <laughs> มีคนปิด part ไปนะครับก็รอ200กว่าคิวอยู่ครับณปัจจุบันนี้นั่นเองครับ109 109นะครับโอ้โหเดอะไซยี่ครับราคาร่วงหล่นลงมาแบบน่าใจหายเลยนะแต่ถามว่ายังดีอยู่ไหมก็ยังดีอยู่นะครับAI ดีอยู่นะครับใน Icon Prime นะครับแต่ว่าตัวอื่นก็มาเบียดราคาไง โอตาเมนดี้มิลิเตาอะไรเงี้ยครับก็จะมาเบียดราคานั่นเองครับนะแล้วก็เบเมอร์นะครับเบเมอร์110นะครับ57ล้านเมื่อกี้นี้นั่นเองครับก็ได้ในเรื่องของ overall ที่สูงกว่าเดซยี่นะครับแต่ว่าในเรื่องของ AI เนี่ยไม่แน่ใจยังไม่เคยใช้จริงๆนะร่างนี้ครับเบเมอร์ครับดังนั้นเนี่ยจะสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับก็สรุปว่าราคาณปัจจุบันนี้นะครับคืออัตรากำลังซื้อเนี่ยไม่ค่อยจะมีแล้วนะ คือตอนนี้ถ้ายิ่งคนไม่ค่อยซื้อกันนะครับราคาก็จะบีบลงให้ต่ำเรื่อยๆนะครับจนแบบว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าซื้อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะมันเป็นกลไกของตลาด demand supply อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รีบร้อนอะไรนะครับพี่แนะนำนะครับถือเงินสดไว้ก่อนดีกว่านะโอเคเราอาจจะเล่นตัวแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็รอให้มันสิ้นสุดราคาก่อนแล้วกันนะครับนะซึ่งมันจะเหลือเวลาอีกประมาณสัก2สัปดาห์กว่าๆนะครับในการเล่นกิจกรรมนี้นั่นเองครับนะใครทนรอได้ก็ถือว่าได้ราคาที่ไม่แพงแล้วกันนะในช่วงท้ายกิจกรรมนะครับเดี๋ยวจะเหลือ Icon Prime ที่จะมาเบียดราคานักเตะกลุ่มเก่านะครับนะให้ลงมาอีกหรือว่า บางตัวที่อาจจะไม่รับผลกระทบก็อาจจะราคาขึ้นไปนะครับอย่างเช่นฮาแลนด์อะไรประมาณนี้ครับนะ ฮาแลนด์112มานะครับทำให้ฮาแลนด์ร่างนี้ครับราคาโดดขึ้นไปเยอะมากๆเลยนั่นเองครับเนี่ยมีคนต่อคิวไปเยอะมากเลยครับ70คิวครับ70คิวก็รอซื้อนะดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆแล้วกันนะครับมีเงินก็เก็บตังค์ไว้ก่อนนะมันมีของที่ถูกกว่านี้ได้อีกนั่นเองครับของวันนี้ว่าถูกแล้ววันข้างหน้าถูกกว่านี้ได้แน่นอนนั่นเองนะครับนะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่อยากจะให้เสียตุ้งเสียตังค์เยอะนะครับนะในเกมนี้นั่นเองครับเก็บตังค์ไว้ก่อนนะเล่นเท่าที่มีไปก่อนนี่ครับนะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 5ครับสวัสดีครับ